คะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ วิทยาศาสตร์เด็กๆเปิดไป เด็กๆเปิดไปหน้า 176 นะคะ หน้า 176 จะเป็น กิจกรรม พัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์ที่ 1 นะคะ เด็กๆ แล้วก็ในเรื่องของการรู้จักไฟฟ้า มาดูจุดประสงค์ค่ะ เขาต้องการให้นักเรียนสามารถบอกวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยได้ ดูตรงระบุปัญหา การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยต้องทำอย่างไร หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้ เด็กๆจะมีความรู้ในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยนะคะ ทีนี้เขาบอกให้ระบุปัญหาไปแล้วใช่ไหมคะเขาระบุปัญหาให้แล้ว ทีนี้เด็กๆจะต้องมาเขียนสมมุติฐานเอง สมมุติฐานก็คือการตอบคำถามของปัญหาที่เราตั้งไว้นั่นเองนะคะ อย่างเช่นเราตั้งว่าการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยต้องทำอย่างไร หนูก็ตอบมานะคะ1วิธีค่ะ วิธีไหนก็ได้ แนวทางการตอบของคุณครูปัดก็คือ ถอดปลั๊กไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วออกจากเต้ารับ ซึ่งวิธีนี้จะช่วยในเรื่องของการประหยัดด้วย แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ไม่จำเป็นต้องตอบตามคุณครูปัดนะคะ เด็กๆ สามารถคิดได้เองเลยค่ะ โอเคนะคะ ถ้าเด็กๆ คิดได้แล้วก็เขียนลงในหนังสือได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ